โอ้ไปทุกคณะเลยคณะครม.แล้วก็ส่สเนี่ย
อืม ใช
ทีมไทยแลนด์เลย
ค่ะ
ผมว่าผมว่าทุกคนทำงานเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งล่าสุดไปสิงคโปร์
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่านะคะเดินทางไปสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้ชาวโลกได้มั่นใจต่อนโยบายเศรษฐกิจนะ
อืม ค่ะ
Quick Big Win ของเรากำลังได้รับเสียงตอบรับดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะก็ไปปรากฏตัวที่ Intercon เอ่อ Intercontinental สิงคโปร์นะคะไปเยือนซึ่งเราก็มีความ
ครับ
ค่ะ
สัมพันธ์อันดีครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ยนะนะคะก็ไปแลกเปลี่ยนมุมมองกับนักลงทุนสถาบันชั้นนำระดับโลกแล้วก็ได้ไปปรากฏตัวแล้วก็ปาฐกถาพิเศษด้วยนะคะ
ค่ะ
มีการเน้นย้ำของท่านนายกรัฐมนตรีนะบนเวทีนี้ว่า หก ปี หกเก้าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยจะเป็นปีแห่งการลงทุน
อืม
ประเทศไทย
ค่ะ
พอพูดเรื่องการลงทุนเนี่ยภาพที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยเห็นภาพจับมือกับ ทางฝั่งสิงคโปร์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับ
ค่ะ
ท่านสุภจีไงเห็นไหม
อ่า
ค่ะ
เงินแสนตันเนี่ยแสนตันเนี่ยแสนตันคืออะไร
ค้าข้าว
ข้าวไงครับโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะอันนี้เรื่องข้าวเนี่ย
ข้าวค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าท่านนายกอนุทินเนี่ยบอกว่า
อืม
หารือกับนายกสิงคโปร์แล้วความร่วมมือปราบอาชญากรรมข้ามชาติขยายเครือข่ายข่าวกรอง
ค่ะ อืม
การฝึกปฏิบัติการร่วมกัน
อืม
ค่ะ
ยินดีเชื่อมโยงห่วงโซ่อุตสาหกรรมสีเขียวครับ
อือหือ
อุตสาหกรรมสีเขียวนะคะ
นี่ภาพนี้ภาพจับมือเนี่ยก็คือเรื่องสีเรื่องข้าวขายข้าวพันธุ์นี้ก็ขายได้
อา ค่ะ
อะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะได้พบกับลอเรนซ์ หว่องนายกของสิงคโปร์นะคะ
อืม
ก็เรียกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะก็จะฟื้นตัวอย่างเป็นระบบอะนะด้วย Quick Big Win ก็ไปฉายภาพนี้นะคะห้าเสาหลักที่เราอยากจะทำเรื่องของกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศเรื่องเพิ่มรายได้ขยายโอกาสเรื่องยกระดับโครงสร้างพื้นฐานเรื่องส่งเสริมการลงทุนนะคะแล้วก็การสร้างระบบเศรษฐกิจฐานรากพัฒนาอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
New S Curve ด้วยไปลงนามสองฉบับมาค่ะฉบับแรกก็คือบันทึกความร่วมมือด้านการค้าข้าวภาพของคุณสุปจีที่ดร.พิวัฒน์ได้บอกไปนะคะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ไทยเนี่ยขายให้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนตันระยะตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะคะซึ่งสามารถต่อได้นะถ้าเผื่อแบบอุ้ยดีลนี้
ค่ะ
happy ซึ่งเราอ่ะอยากจะชูความเป็น Food Security อะค่ะส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารผู้ส่งออกจะได้ประโยชน์มากเลยค่ะจากเรื่องนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นถือว่าเป็น
อืม
เอ็ม โอ ซี หรือว่าบันทึกความร่วมมือที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยได้เซ็นกับทางทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมนะคะของสิงคโปร์ส่วนอีกบันทึกหนึ่งคือบันทึกความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพผู้นำด้านสาธารณสุขนะคะในการดูแลผู้สูงอายุในเมืองค่ะอันนี้เขาจะแลกเปลี่ยนอะไรคือจะให้เหมือนกับบุคลากรทางการแพทย์ของไทยอ่ะไปเป็นโค้ชให้กับทางสิงคโปร์ในการที่จะดูแลผู้สูงอายุในเมืองได้อ่านะคะก็จะเป็นสองส่วนด้วยกันเพราะฉะนั้นในสองฉบับนี้ขอพุ่งไปที่ฉบับค้าข้าวค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อค่ะๆอืม ค่ะ
ครับ
อืม
การลงนามค้าข้าวครั้งนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ครับผมสำคัญยังไงครับ
คิดดูว่าปกติเนี่ยนะคะสิงคโปร์นำเข้าข้าวจากสามเจ้า
อืม
อินเดียเวียดนามแล้วก็ไทยนะ
อ่า
ค่ะ
คะแต่ว่าเราเนี่ยพยายามจะส่งเสริมว่าเฮ้ยหันมาหาเราได้
อืม
หันมาหาเราได้เรา
ค่ะ
ประเทศไทย
มีมากพอ
มากกว่านี้นะ
ประเทศไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์
ค่ะ
เรามีมากพอ
อืม
คิดดูนะข้าวในปีหกแปดเนี่ยคาดการว่าข้าวนาปีออกสามสิบสามล้านตัน
ค่ะ
คาดว่าจะส่งออกได้เจ็ดแปด
อืม
เจ็ด เจ็ดแปดล้านตันใช่ไหม
ครับ
บริโภคในประเทศสิบเอ็ดล้านมันยังมีส่วนต่างอยู่ที่เหลือเฟือตรงนี้เรามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สต็อกเฉยๆนะมันเป็นความมั่นคงสูงเราเป็นจุดที่ทั่วโลกไว้ใจเราได้ถ้าเขาไม่มีพื้นที่ปลูกข้าวสิงคโปร์พื้นที่จำกัดใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เล็กนิดเดียวเองนะจะปลูกข้าวก็ลำบากคุณสามารถมองหาข้าวแหล่งอาหารที่ไทยได้
ค่ะ จากเราค่ะ
ครับ
แล้วคนคนในสิงคโปร์เนี่ยนะคะจะมีทั้งเป็นชาวจีนนะเป็นชาวมุสลิมมาเลเป็นชาวอินเดีย
ประเทศไทย ค่ะ อืม ค่ะ
สองส่วนแรกคือส่วนที่นิยมข้าวไทย
อา
ครับผม
ก็คือส่วนที่กินข้าวหอมไทย
ค่ะ
นะคนจีน เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในสิงคโปร์นะคะรวมไปถึงข้าวขาวเนี่ย
ค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะซื้อได้จากไทยเราก็เลยหนุนเต็มที่เลยว่าเฮ้ยเนี่ยดันหนึ่งแสนตันตรงนี้แล้วคิดดูก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
ก็ไปเซ็นแบบไปไปเชียร์กับทางจีนอ่ะอีกห้าแสนตันน่ะ
นะ
อ่า
ค่ะ
เราเชียร์ไว้เต็มที่ขนาดนี้มันต้องระบายออกไปได้อีกเยอะเลย
ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับแสน
เออ
อืม
ตันเนี่ยไม่ต่อไปนะครับถ้ากินดีเอาแซ่บอร่อยบ้านเรามันก็น่ะโอ้อาจจะโอ้ข้าวไทยสุดยอด
กินแซ่บ
ค่ะ
ก็จะต้องสั่งเพิ่มกว่าเดิม
ใช่
นี่ถือว่าเป็นดีรัฐบาลไทยนะครับ
อืม
เป็นจุดเปิดเริ่มต้นใช่แล้วค่ะ
มีรอยยิ้มนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่นายกอนุทินชาญวีรกูลแห่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยครับทำอะไรที่แบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเป็นผลดีสำหรับประเทศไทยนะครับที่วันนี้นะครับเขาเรียกว่าบางคนก็บอกว่านายกเนี่ยยิ่งกว่าเขาเรียกว่าได้คุยได้สัมผัสแบบนี้แหละบางคนบอกเป็นนายกเซลแมนตัวจริงเลยนะ
ค่ะ
อ่า
อา
พูด
ใช่ใช่
ใช่
อย่างนั้นเลยนะ
นักวิชาการหลายท่าน
เออนักวิชาการ
ๆ
พูดแบบนั้น
หลายท่านพูดอะ
ๆค่ะ
ค่ะ
ว่าเพราะอะไรรู้ไหมก็ไปทีไรได้คุยปั๊บเนี่ยคุยเรื่องซื้อของผมหน่อยซื้อ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ให้คนอื่นเป็นตัวแทนมาคุยเลยนายกคุยเองนายกอนุทินคุยเองแล้วก็หิ้วคุณสุภจีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อา เปิดเอง
เป็นทีมไทยแลนด์ไป
พาณิชย์ไปอีก
ค่ะ
อีก
เป็นทีมไทยแลนด์ไปเลย
อืม
อืม
นี่แหละครับ